สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไหนจับเรียกอะไรบอกป้าดิไหนหันมาให้ป้าดูดิ ไหน
สองศูนย์สอง
ไหนอะไหนดูดิไหนดูดิเลขอะไรคะ
กับเจ็ด
เลขที่
สี่
ฮะ
เลขสี่
โอเค
ไหนให้ดูหน่อย
สี่ป่ะ
มีเลขเจ็ด
อ่ะ มันจับเจ็ด
อืม
เจ็ดสี่
ไปไหว้ก่อนไปไหว้ก่อน
ไอ้เลขทุ่ม อ่ะเนี่ยเนี่ยเล่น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 
ไปไหว้ก่อนทุจ้าข้างบนไปโน่นข้างบนไปไหว้สวยๆสวยๆขึ้นไปไหว้ดีๆ กลับแล้วนะคะบอกด้วย
กลับแล้วนะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
พ่อปู่แม่ย่า
ไปบ้านใหม่นะ
เอา ขอพรด้วยแต่ ขอพรด้วยแต่ ไปแล้ว ขอพร
เอาก่อนกลับเอาก่อนกลับขอพร
ก็ อ่ะ
เชิญโอเคค่ะ
เอาเลยต้องสู้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบายผู้มายาก่อน ค่ะ จ้า
สองสูตรออกสองสูตรมานะ
ย่า
มาเลย
จ้าอืม
อาทิตย์
ไปไหน ไปไหนคะ อะไรดูปลาเหรอ ปลามีไหม มี อะไรอ่ะมีอะไร มีปลาเหรอ มีปลา